สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดประจำวันที่ 10 กันยายน 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับภาคอีสานมื้อนี้จะมีเมฆเต็มท้องฟ้า จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 34 องศาเซลเซียส มาเบิ่งเรดาร์ที่ 1 กันเลยจ้า เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้า ฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร แอดมินเช็คให้อีกหนึ่งเรดาร์เนาะ สำหรับเรดาร์นี้ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่ที่อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษจ้า ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากสำหรับมื้อนี้ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือและตอนบนของภาคอีสาน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่จ้า เดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมาแอดมินอัปเดตให้ทราบ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ